พี่ทุกคนเนาะทักทายกันเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับสำหรับตลาดเย็นนะครับก็คือตลาดในอำเภอสตึกนะครับวันนี้ชุมพลบุรีทันข่าวเนาะมาธุระนะครับแล้วเลยเก็บภาพบรรยากาศไปฝากพี่ทุกคนเนาะตอนนี้คนเริ่มน้อยแล้วนะครับไปหาแนวกินกันครับว่า สิกินหยังมื้อนี้ โอ้ยผัก ผักเขียวอีหลีครับ
เป็นห้าสิบเป็นบ่
ไปหาแนวกินกันครับไปหาแนวกิน ไก่อบน้ำผึ้ง ปลาทูก็มีครับพวก ของทอดพวกเขียดโอ้หลายเลยครับกับเขาเยอะกว่าชุมพลมากนะครับพี่
อยู่บ้านก็มีของเขาเก็บอยู่หน้าเซเว่น
ของเยอะ โอ้ลูกชิ้น
เอาอีกจักเป็นบ่ค่อยมันมันได้เร็ว
เอาสามเป็กไปเลยครับ เป็กเดียวมันบ่ถึงดอก โอ้ยตลาดนะครับช่วงเย็นทำไมตลาดกับของสดเยอะจังสตึก หลายคักพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วตั้งแต่ขาหัก อุบัติเหตุครับ กำลังได้มา หายไปเป็นปี โอ้ยผักจะได้สดแท้
มันซื้อแล้วมันซื้อ
เออสดจริงๆนะ
หาคนมาซื้อได้นี่
เนาะ เออผัก
งามงาม
ผักสตึกยามมื้อแลงจะได้สดกว่ายามมื้อเช้า <laughs> ผักสดผักสดสดอีหลี
เอาไปงานก็มีอยู่นี่
ฮะแม่นผมว่า มื้อนี้เป็นเงียบๆแหมเบิ่งจากของเพื่อนเหลือบ่แม่นน้อยๆเนาะมันเป็นเออผมเพิ่งมาบ่
แล้ว
โอ้ย
เออ
เนาะผมบ่ได้มาโดนแล้ว เอามาซอยแม่ค้าซื้อให้เด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับเบิ่นเพิ่นขายซุมื้อนี่ผักเพิ่นสดอีหลี แล้วต้นแม่ค้าสะทึกแน่ครับ บักพริกกะตะล้นตลาดซุมื้อเอาพริกหลายแม่นบ่ บักพริกออกหลาย
หลายที่คือ
ตายแล้วกูคือพี่ตาย
หลายที่คือ
พริกหลายพริกถือเขาโลเท่าไหร่ครับซุมื้อพริกแดง
พี่แดงสามร้อยห้า
อ๋อโลละสามสิบห้าบาทตัวซั่น นี่ครับโอ้ยแม่ค้ายิ้มแน่เถอะเธอมีคนกดไลค์หลายๆ แม่ค้าขายของบ่ได้ยิ้มบ่ออกดอกแม่ค้าบอก คนบ่ค่อยเดินบ่ครับของก็เหลือหลายแท้มื้อนี้ มันเงียบติอืมเนาะ
จะแม่ค่ะ
เอาผู้ใดเพิ่นบอกว่าแม่ค้าเงียบแล้วตัวแม่ค้ามาซื้อซอยแม่ค้าหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยพี่นะปกติซอยนี้ที่ผมมานี่ไม่ค่อยเหลือแต่วันนี้อื้อ <laughs> เหลือเยอะมาก
เออเบิ่งไก่จะอื้อเลยนี่
เออเบิ่ง <laughs> เบิ่งไกลก็อื้อคือกันครับ
เฮ้ย มาซอยขึ้นบกเบาบางมันเป็นหยังน่ะ
เนาะโอ้ยเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืม
ซอยนี้นั่นแหม่จะไม่ไก่งามๆนี่ ตัดไก่งามๆไก่งามๆ
อันนี้เป็นเพิ่นขายไก่ อ่าไม่ซอยซอยเพิ่นแน่เพิ่นนั่งอยู่ในแมลง เนาะ แต่ว่ายอมรับมื้อนี้ของเหลือหลายอีหลี
ปลาบ่ขึ้นลูกเรือ
แม่นครับ
มันเจอปลามือเลย
ของเหลือเยอะด้วย
เมื่อบาง เบิ่งปลา
เป็นกำลังใจให้แม่ค้าอำเภอสตึกเด้อพี่น้องเอ้ยแต่แอดมินที่ซื้อก็คือสิบ่ไหวดอกซื้อซุคนก็คือ <laughs> ซื้อไปบ่รอด นะครับบ่ได้พ้อกันโดนนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับปีนึงอ่ะ ถ้าแม่นว่าถ้าแม่นว่าบ่เป็นหยังก็สิได้มาถ่ายให้ตลอดล่ะ
มันหลาย
ผักเพิ่นก็สดสดเด้ครับเบิ่ง
ร้อยแปดสิบบาท
ผักเพิ่นสด
จะพาหนูกินปลาหลาย
แต่ว่าคนคือ
อาหารหยังมันสิแซ่บดู
คือ ปลาก็สดนี่
จ้าตัวใหญ่ๆมาซื้อซอยนี่
เนาะ
ปลาบ่จ้าสองตัวร้อยเลยจ้าโอ้สองตัวร้อย
จะได้ของเหลือหลายแท้ <laughs> เอาไปเลยสองตัวร้อย
ก็ไม่ดี เออนี่
บอกสองตัวร้อยไปเลยเพิ่นบอกสองตัวร้อยไปเลย กลายไปเลยเว้าไปแล้วห้ามเปลี่ยน <laughs> เอาสองตัวร้อยตัวใหญ่ๆสองตัวอร่อยอ่ะ ของคน อะไรครับ ผมอยู่ชุมพลบุรีท่านข่าวครับเป็นเพจชุมพล แล้วก็สุรินทร์ไปไหนดีสุรินทร์ไปไหนดีผมทายอยู่สตึกนี่แหละครับ มาซอยซื้อแม่ค้าเด้อครับพี่น้องเอ้ยแล้วตัวแม่ค้าในแม่ค้าครับเขาเหลือหลายหลายผักก็เหลือหลายหลาย อืมแม่นครับมื้อนี้จะได้ของจะเหลือคักเหลือเนี่ยเบิ่งทั้งพุ่นคือกันลูกชิ้นก็เจ้าเหลือเต็มพระถาดเลยแหม
เพิ่นเงียบช่วงนี้เงียบโดนเลยเด้เงียบ
เงียบโดนเลยติ
แม่น
โอ้ย
เงียบช่วงนี้เงียบ
ผมบ่ได้มาโดนแล้วผมก็บ่ค่อยได้แต่ก่อนผมก็มาเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวมันก็เขามันก็เขา
แม่นๆครับเหลือหลายครับผมย่างผ่านมาบางหันผมจนบ่กล้าถ่ายเพิ่นย้านเพิ่นหายผม กูเห็นแต่ขายย่างยังมาถ่ายกูอยู่ ของเหลือเยอะครับวันนี้โอ้น่าสนใจเห็นใจแม่ค้าเนาะ
เป็นน้ำไปตาม
อืมเป็นช่วงฤดูกาลสงสัยเขาจะรอรับเงินพันเขาละมั้ง เนาะ
ทางเงิน เงินเงินเขาเขาก็ขาย
อืม
หมาน
ขายหมานโอ้ผักสดดีครับเบิ่งผักยังแมลงทุกร้านเลยนะครับ อืมสดจริง กับข้าวก็เยอะนะครับอำเภอสตึกไม่เหมือนบ้านเราเลยบ้านเรานี่ก็ก็เยอะเหมือนกันครับแต่ว่าก็
มาเลยอำเภอสตึกสดทุกอย่าง
สดทุกอย่างนะครับอำเภอสตึก เนี่ยกล้วยก็ย่างเต็มอยู่ครับพี่น้อง กล้วยก็สดผักแห้งก็สดแห้งสีเขียวตื้อ โซนนี้จะเป็นผลไม้แล้วก็ของหวานนะครับ แล้วก็เป็นขนม โซนฝั่งนู้นก็จะเป็นของกิน เอาเลยครับผมโซนนี้ก็ด้านหลังมันก็จะเป็นได้เป็นผักนะครับโซนนี้ก็จะเป็นพวกกับข้าว ส่วนซ้ายนี่ก็จะเป็นพวกอ่าผลไม้และพวกอาหาร แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะวันนี้แม่ค้าเงียบเหงามาครับ ของเหลือเยอะ ไปร้านไหนก็นั่ง <laughs> แล้วตัวแม่ค้าจักสิซื้อซอยก็สิซื้อหลายร้านบ่ซื้อบ่ไหว ครับสำลีครับ
คิดว่าประจำบ่ได้สิเด้อ
จำได้
ซื้อผลไม้ซอยแหน่
ผมก็อยากซอยอยู่ครับ แต่ซอยวันนึงมันก็ต้องซอยเบิดปันไปชุมพลแต่ละเที่ยวซื้อสิบล้านบุญ <laughs> นะครับ มาซอยเพื่อนนะครับ ช่วงนี้ แปลกนะครับ ปกติของเหลือไม่เยอะนะเดี๋ยวนี้ทำไมของเหลือเยอะจัง ปกติตลาดไนท์ชูสตึกเนี่ย ขายของดีมากนะครับ แต่ตกมาวันนี้ที่ผมไม่ได้มานานนะมาวันนี้รู้สึกว่าเงียบๆรู้สึกว่าเงียบๆเงียบอีหลีแหละครับ หอยแครงก็ยังเหลือนะครับ ปกติไม่เหลือนะครับ
เป็นหยังซุมื้อได้ได้จับพระ
โอเคนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชุมพลบุรีทันข่าว มีเฮงปังปังรวยๆทุกคนทุกคนเด้อ